ฮัลโหลอย่าเพิ่งไป ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไปไหนอ่ะ ฮัลโหล กูปวดผู้เสพมาสั้น
คำเตือนรายการนี้มีคำหยาบคายมากมาย ไปเอาพ่อแม่มานั่งดูด้วย ให้มึงดูคนเดียวเดี๋ยวกูก็ผิดอีก เตือนแล้วนะ ไปชวนมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไปชวนมาแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยจ้า
ข้าขอยึดไม้กายสิทธิ์ของเจ้า และข้าก็ขอมัดแขนมัดขาเจ้า เจ้าจะไม่สามารถไล่เวทได้และวิ่งหนีไปไหนได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อผมผม
อ่ะต่อ
มีเอาใหม่ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ
เพื่อความชัวร์นะ
โอเคครับยืมให้หน่อยได้ไหม
ข้าหิวให้อ่ะ
ขอบคุณครับสงสารหนูเถอะ ไม่เต็มด้วยไม่เต็มด้วย
เจ้าชื่ออะไรเนี่ยพูดเออเดี๋ยวหิวไหม
โอเคครับ
พูดเสียงปกติสิ
โอเคครับ
ตรงนี้มันไม่เด็กมีเด็กปีศูนย์หรอกเจ้าชื่ออะไรเนี่ยพูดมาสิ
ชื่อ อ่า แคนดี้ แคนดี้ควีน ค่ะ
เจ้าเป็นผู้ชายทำไมต้องขับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงอะไรไม่มีนม
โอ๊ย บูลลี่จี้หรอ ไม่ได
โอเค้ค่ะขอโทษ
ห้ามบูลลี่จี้นะ เป็นผู้หญิง
เจ้าเป็นเด็กบ้านไหนใส่ชุดบ้านให้ดูสิ
ใส่ชุดปีหนึ่งหรือปีห้าหรอ
แล้วแต่เจ้าเลย
ใส่ชุดปีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ เล่นโลเด็กอยู่ ปีหนึ่ง นะคะ
พวกเองสองคนจะยืนจ้องอีกนานไหมเนี่ย
เขาเขาเขาเมื่อยเขาเขาไม่เมื่อย
เขาเหม่อไปแล้วหรือเปล่านะ
เขาน่าจะเหม่อแล้วอยากกินลูกอมจังเลย
เอาเจ้าจะว่ายังไงเจ้าจะเอายังไง
นี่กินลูกอมนะ อ้าวหาย นี่กินลูกอม
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลสองโหลแล้ว
ข้าถามว่าตอนครั้งแรกที่เจ้าสลบเจ้ามาในฐานะนกทำไม
ฮะ
คุกเข่า
ท่าไหนอ่ะ
ไอ้ที่
ทำไมเจ้าถึงเจ้าถึงไม่ใส่ชุดนักเรียนในตอนนั้นน่ะ
Surrender Surrender
ก็บินมาหาเพื่อน
แล้วทำไมถึงต้องบินมาเจ้ามีไม้กวาดไม่ใช่เหรอ
โอเค
ในในโลนี้ผมเล่นเป็นเด็กผมก็ต้องไม่มีไม้กวาดไหมผมจะทำให้เป็นแบบอย่าง
แล้ว
แล้วนกคืออะไร
ให้กับรุ่นน้องใช่ไหมเอา
เจ้าฟังข้า แล้วแล้วการที่เจ้ามีนกคือเจ้าเป็นปีหนึ่งถูกไหม
แต่ไม่มีใครเห็นผมผมมาหลังบ้าน
แล้วเจ้าขี่ไม้กวาดมาหลังบ้านไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันมันเร็วไป
เจ้าชักจะต่อล้อต่อเถียงข้าเกินไปแล้ว
พูดก็ว่าไม่พูดก็ว่า ร้องไห้ดีกว่า
จัดการมันเลย
ไหนเจ้าร้องไห้ให้ข้าดูสิ ร้องไห้แล้วของเจ้าแบบนี้
ทำร้ายน้องทำไม
จัดการเลยท่านข่าวควาย
โอ๊ย
ข้ารู้สึกว่าปวดประสาทกับเด็กคนนี้เหลือเกิน
โอ้ยวงปีข้าหิวข้าว
จับมันไปสาบดีไหม เอาไปต้มยำทำแกง
ไม่เอาหนีก็ไม่ได้ไม่มีเวทมนต์ไม้คทาก็โดนยึด
ข้าว่ามันพูดมาก
ใช้ skill แล้วกันพี่จะไม่ปล่อยหนูจริงหรอเขาจริงๆหรอ จริงๆหรอ
เจ้าจะเอาไปก็แล้วแต่เจ้าเลยแต่ข้าเริ่มปวดหัวแล้ว
อ้าวพี่เขาหายไปไหนแล้วพี่เขาหายไปไหนกำแพงเขาเข้าตู้ไปหรือเปล่าเขาเข้าตู้ไปด้วยจริงๆนะ
ปล่อยมันไปเถอะปวดหัว
ไม่เอาอย่าปล่อยอย่าปล่อยน้องได้ยินนะอย่า
เจ้า
โอ้ย
ปล่อย
อ่ะงั้นเจ้าวันนี้มางั้นเจ้าวันนี้งั้นเจ้าวันนี้งั้นเจ้าวันนี้
อย่าปล่อยมานี่มานี่ โอเค จะ
เจ้าจะไปไหน
งั้นเจ้าวันนี้
อุ้มน้องใช่ไหมไม่ไปอย่าเอาไปลงน้ำโอ๊ยโอ๊ย
ก็ไป
โอ๊ยมันไม่เข้าไฟหรอกอย่าเยอะอย่ามั่วอย่ามั่ว
เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าถูกมัดแขนมัดขาอยู่
อ๋ออ๋อถูกมัดอยู่อ่ะอุ้มใหม่อุ้มใหม่ลืมลืมขอโทษ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยหนึ่งสองโอ๊ย
เอาเอาไปส่งเอาไปส่งให้กับเพื่อนเถอะ
สนุกมากเลยมั้ง งงมาก
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าชุบก่อนแล้วกันนะ
ทุบเหอะทุบสักทีน้องไปใส่เสื้อเป็นไปใส่แขนเป็นสิบห้านะ
ข้าไม่ได้ล็อกแขนล็อกขาเจ้าแล้วแหละ แต่ไม้กายสิทธิ์เจ้าต้องยังหักอยู่นะรอไปสักพักจึงเจ้าถึงจะใช้ได้
รอกี่โมงเดี๋ยวจะขึ้นไปถาม อ๋อน้องเป็นอะไรอ่ะอ๋อน้องเป็นอะไรอ่ะ
จะอยากโดนอีกหรือเปล่าล่ะฮะ
เจ้าหัวกระแทกพื้น
หัวกระแทกพื้น
แล้วเจ้าขับอะไรหรือเปล่า
ไปเจ้าไปอยู่กับเพื่อนเถอะ
ทำไม ทำไมน้องโง่จังเลยอ่ะ ฮะ
เจ้ามันเป็นบื้อไงเจ้ามันเป็นดราก้อนกึด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูด
ก็เจ้าก็เจ้าก็โง่อย่างนั้นอยู่
อย่าพูด
ไปเจ้า เจ้าไปฟาร์มกับเพื่อนเถอะไป
เจ้ามัน กึด
เอาทำไมไม้กายสิทธิ์น้องไม่มีอ่ะ
ข้ายึดไม้กายสิทธิ์เจ้าไปแล้วไง
รอเวลาผ่านไปสักพักสักห้าสิห้านาทีห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวไว้กันสิจะกลับไปอีกแล้ว
เอ้าใครซ่อมมันอ่ะจะเพิ่งไปมานี่ก่อน
เป็นบ้าเลย
ไม่ใช่เป็นบ้านเร็วๆมานี่ก่อน
แล้วคุยต่อเลย
มานี่
อะไร
ไม้กายสิทธิ์ทำไมมันถึงกลับมาเองอ่ะ
เดี๋ยวข้าส่งนกฮูกไปนั่นแหละ
ไม่ไม่มีนกฮูก
ไปซะเถอะ ข้ามีนกฮูกเดี๋ยวข้าส่งไปให้เจ้าเองเจ้าจะไปดีๆหรือเจ้าจะไปส่งไปฮึ
ไม่ ไม่แต่นกเพนกวิน ไปนั้น
เจ้าจะไปไหนเจ้าก็ไป
ไม่ไป
เจ้าอย่ายุ่งกับพวกข้า
ไปไม่ได้ไม่มีไม้กวาด
อะไรนะ ข้ารู้ชื่อข้าได้ไง
เจ้าเจ้าชื่ออะไร
อ๋อมีคนโทรมาแป๊บนึงแป๊บนึง
ข้ารู้ชื่อข้าได้ไง
เจ้าเอาไอ้นี่ไปสิเจ้าเอาไปเจ้าเอามันไปไกลๆจากพวกข้า
แป๊บนึง ใครอีกวะ
ไอ้
ข้าซื้ออะไรอ่ะ
ชื่อเสียงเจ้ามันโด่งดัง
มาข้าใจดี
โด่งดัง
ในหมู่ของข้าเนี่ย
อ๋อจะจู
ไม่อยาก
น
เจ้าแทบจะเป็นคนดังในใครก็จับเจ้าว่าได้
กร
แต่ข้าไม่อูยากจับและข้าเบื่อเจ้า
ทำไมอ่ะ
แล้วเจ้าก็เอาไอ้นี่ไปไกลๆจากพวกข้าเลยไปไหนก็ไป
ไม่ไปไม่ไปอยากอยู่ด้วย
ให้ผมให้ผมฆ่ามันทิ้งเลยไหมครับท่าน
โอ๊ยเจ้าเอามันไปสิข้ารำคาญ
ไม่ไป ไม่ไป
ให้ผมฆ่ามันทิ้งเลยไหมครับ
เอาเลย
เอามึงพี่จะเอากับผมเหรอ
ท่านหลบ หลบหลบท่านหลบ
ถ้าเจ้าพูดว่าจะฆ่ามันเจ้าก็
ห้องนอน หอนอนบ้างเจ้าจะไปเอาก็ไปเอาที่หอนอน
ลบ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 
ไม่เอาไม่เอา
แต่อย่าลืมถอดเสื้อผ้านะ
ไม่เอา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 
ข้าไม่กลัวแล้วข้าไม่กลัวไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปด้วยไปด้วยไม่เอาไม่เอา โอ๊ย มึงเจอกู
อ้าว
มึงมานี่
เจ้าดาก่อน
คิวหน่อยโอ๊ย
เจ้าอยู่ปีหนึ่งไม่ใช่เหรอทำไมเจ้ามีปีสอง
โอ้โห
ผมไล่ปีหนึ่ง
ทำไมเจ้ามีปีสองเจ้าไม่ใช่ปีหนึ่งนะ
กูไล่ปีหนึ่ง
เจ้าจะโอ้อย่างนี้ไม่ได้สิหรือ
ขอฮิวก่อนหน่อยท่านหนูตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย
อยู่เฉยๆครับท่าน
กูไล่ปีหนึ่ง
นั่นแหละท่านหนู
โอ๊ย
น่ะเจ้าฟื้นแล้วนี่ คุยกันได้
โอเคเอา
อ่าแล้วเจ้านอนลงไปอีกทำไมอ่ะ
เสือก
จะนอนไปทำไม มันก็ปล่อยมันนอนอยู่แล้วกันไป
เออเจ้าเจ้าเคลียร์ไป
ไปไปไป
ซุปกู กูท้อ
โอ้ยครับ
ว่าข้าเจ้าเอาไปชุบตรงนู
วัวสีม่วงอะใครอะไรนะเขาชื่อวี
้ นแล้วกันนะ
ตรงไหนครับท่านนะตรงโน้นนะตรงไหนครับ
มึงซุปกู
ตรงลานแคนดี้ หรือเจ้าจะไปเป็นศพอีกคนนึงฮะ
ร้านแคนดี้ อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
เออไปซะ
เดี๋ยวเจอกันซื้อตรงนี้แหละซื้อตรงนี้แหละเอ้ย
ไปเลยครับ
ซื้อตรงนี้แหละ ไล่เวทด้วยไล่ชื่อเวท
ไอ้ดราก้อน ไอ้ดราก้อนโดนสาป
ไม่โดนสาป
ไม่นะ
อ๋อ เดี๋ยว กูไล่เวทปีหนึ่งปีเดียวหมอกกูไล่ปีสอง
บิง
อ๋อ
บิง
เออ
อะโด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 
มันหยุดแล้ว
โอ้ย
อะโด
เฮ้ยเฮ้ย
ในเจ้าบอกว่าจะเอา ตัว
ข้ามอคค่า
ว่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัล
โอ้ย
เห็นลิลิตมั้งปะ
โหล ฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลอย่าเพิ่งไป ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปไหนอ่ะ ฮัลโหล
กูปวดผู้เสพมาสั้น
จะวิ่งหนีน้องทำไมโอ้โหจะใส่เซ็กทำไม จะใส่เซ็กทำไมอ่ะ ฮัลโหล
เจ้านี่มันตามตื้อข้าจริงๆจะเป็นอะไรของเจ้าฮะ
เป็นคาดาคอน
ฮะ
ทำไมวะกี้ยังอยากอยู่กับดากอนอยู่
ท่านท่าน
ว่า
เลย พี่สุดช่วงไปไหนแล้ว
พี่ชุดทวงคืออะไร
จุด
โอ้ยแป๊บนึง
สุดดวงเขาไปไหนแล้ว
ได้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 
กินลูกอมไหม
มึงฟังกูนะโทรเช็คกันผิดกฎไอ้สัส
ไปด้วย ไปด้วย
โอ้ยมันตาย
ลงไป
ไปด้วยไม่ได้
ลงไป
ลงไป
อ้ายเห็นไหมถีบเพื่อนกันทำไมอ่ะ น้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้อ น้องจะไปด้วย
ถ้าเจ้าไม่ลงข้าจะสาปเจ้า
ถ้าผมถีบผมให้ไหมครับท่าน เดี๋ยวผมถีบให้
สาบทำไมอะจะสาบนะ
ข้าจะสาปเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถีบให้เอาไหมท่าน
สาบให้เป็นกระเทยเหรอ
ข้านับถึงสาม ถ้าเจ้าไม่ลงข้าจะฆ่าและเจ้าข้าจะสาป
สาม
ไม่รีบเหรอเฮ้ยไม่นับเลย
สอง ศูนย์
หนึ่ง
สี่
ห้า
เจ็ด
แปดพี่พาหนูไปไหนก็ได้หน่อยหนูเบื่ออีมอคค่าลาเต้ไปเลย เครื่องสตาร์ทไม่ติดหรอ
คือสตาร์ทไม่ติดหรอ ลงก็ได้ ไม่เล่นด้วยก็ได้
เอามันไปเลยครับเอามันไปเลยครับสาบไปเลย
ไม่ต้องพูด
มันไปเลยครับ
พี
จะถามให้ว่าแทรกหมดแล้ว
่ พี่เขาไม่พูดกับหนูอ่ะ
ว่าอย่างไร เขาอยากพูดกับเจ้าไง เขาไม่พูดกับเจ้าหรอกนะแต่เด็กดื้อ
ไม่ดื้อน้องไม่ดื้อ
เจ้ามันดื้อ
ไม่ดื้อบอกว่าไม่ดื้อฮะ
ข้าข้ามีเกมให้เจ้าเล่นเล่นไหม
มีเกมอยากเล่นเกมอยากเล่นเกม
นี่เจ้า
เกมอะไรครับ
เจ้าเจ้าไปยืนหลังต้นไม้นะแล้วเดี๋ยวผู้ข้าจะไปแอบ
ไม่ไม่ไม่พี่จะหนีน้องรู้นะนะเพื่อนเคยเล่นแล้ว
เออผมมือเก่าเล่าใหม่
ไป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 เรียนมาใหม่นะ
มือเก่าเล่าใหม่
ไปไปเรียนมาใหม่
งั้นข้าก็ ไปละลาก่อน
เอา
ไปเลยไปก่อน
โอ้ย งอน งอนเด้า
<chuckles>
ไม่เล่นด้วยเลย
เออก่อน
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย